ก้อนดูที่โอ้ฐานมีเยอะ เป็นไงลูก มา มาโอ้โหปัดแต่หัวแล้วเว้ยเฮ้ย แต่หัว ป่ะ วันนี้วันที่สิบเอ็ด ครบสี่เดือนจะขึ้นไปหานโมจะไปวัดตัว คำนวณน้ำหนัก อ่ะ ไป ถ่ายรูป จะไป ชั่ง เออชั่งน้ำหนักไม่ได้ไม่มีเครื่องชั่งถ้าใช้ระบบการวัดตัว ของนโมนะก็เป็นค่า K ที่ทางกรมปศุสัตว์เขา คำนวณค่า K ทิ้งไว้นะฮะ ก็เอามาใช้กันแพร่หลาย ก็มี error บวกลบ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ แล้วแต่สถานการณ์ในจังหวะนั้น อ้วนหรือผอม นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูนโมกัน ดีกว่า นี่ต้นฟักทองเลยนะ ดอกเหลือง ป่า ป่ายังสวยอยู่ นะ ไป เสียงดังหึงหึงนั่นเสียงเกี่ยวข้าวนะครับ เขากำลังเกี่ยวข้าว ได้วัดเปล่า ตะละเม็ดมานี่ละ ตะละเม็ดสั้น แฉะไม่หาย
สี่
โอ้โห อยู่กันครบเลยพ่อแม่ลูก กล้วย พ่อมึงมา เดี๋ยว วันนี้ขอเข้าไปข้างในด้วย
สี่สี่สิบแปด
วันนี้ขอเข้าไปข้างในด้วย กล้วยครับ โอ้ยเรา ทิ้งที่โคลนอะไรที่ไหนมาลูก ฮะ อะไรนะ
หกสิบสี่สี่สิบแปดพี่
หกสิบสี่
บวกสิบแปด
บวกสี่สิบแปดหกสิบบวกสี่สิบเท่ากับร้อย แล้วก็แปดแปดบวกสี่เท่ากับสิบสอง
ร้อยสิบสอง
เออ อะไรร้อยสิบสองเนี่ย
ความความสูง
รอบอกเหรอ
ร้อยโอ โอ้ด้วย
ร้อยหกเก้า
ร้อยหกสิบเก้า
แล้วอุ้ย เยี่ยมตอนนั้นแค่ร้อยสี่เองนะ
ว่าความยาว
อกกว้าง เฮ้ยรอบอกกว้างมากเลยเว้ย แสดงว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เดือนที่เขาพีคสุดเลยเนี่ย ฮะโอ้กินนมกินนมโอ้กินนมกินนมเดือนนี้เป็นเดือนที่เขาอ้วนสุดแล้วเนี่ย โอ้กินนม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 ก็เย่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 เล่นเย่เล่น โอ้โห เดือนที่สี่น่าจะเป็นเดือนที่อ้วนสุดของ ของตามลำดับนะเพราะแต่ละเดือนมันกระโดด นี่ว่าอัตลับไปนี่มานี่
ห้าเมตร
จากไหน
จากนี้
ถึงนี่ถึงนี่คือ
น้อย นี่คือ
ร้อยสิบห้า ยังไงลูก ของเล่นใหม่เคยเห็นป่ะฮะยกเยกยกเยกยกเยก แล้วมันเลอะเทอะกันอย่างนี้วะเนี่ยเมื่อคืนฝนตกเหรอ
เดือนนี้
โอ้โหจะขุด
ร้อยสิบห้า
จะขุดบ่อขุดแปลงกันแล้ว รอบอกร้อยหกสิบเก้าความสูงความยาวร้อยสิบห้าโอเค
ความสูงความยาว
จริงๆใช้แค่รอบอกกับความสูงไม่ใช้ อืมแต่ความสูงเราไปประกอบไปเฉย
เดี๋ยวคืนนี้มันนโมนั่นแม่มันจะได้นอน
อ่ะแล้วเมื่อคืนไม่ได้นอนไง
แม่นโมมันเนี่ยแม่ลงนอนไม่ได้เมื่อคืนวันก่อนนอนนอนเพราะน้ำมันเออน้ำมันมันหลุดเลยพี่
เออ
น้ำมันหลุดแล้ว
ตัวยู อ่ะต้นหมดไปกี่ต้นอ่ะ
ไม่หมด
เฉพาะไอ้นโมคนเดียวใช่ไหมขึ้นไปข้างบนอ่ะ
อืม
แม่แล้วมันจะหนีแม่ไปเที่ยวไกลเหรอ
โอเค
เออ
แม่มันนอนเนี่ย วันนั้นวันที่ฝนตก
อืมไงลูก เรียบร้อยแมวอย่างนี้เอาเอาเรียบร้อยเอาเรียบร้อยแมวแรงแมวแรง น่ะจะมางับอย่างนี้ได้ไงเนี่ยอะไรอะไรก็ไปป้ายลิ้นน่ะ เล่นได้แต่ห้ามเอาเข้าเข้าปากเข้าใจไหมลูก หนูชอบเอาไปป้ายลิ้นน่ะมันไม่ได้ แล้วก็เดี๋ยวจะหาว่าติดนู่นติดนี่ติดนั่นอีก ใช่ป่ะก้านกล้วย มาอ้าววันนี้อ่ะดูก่อนสรุปวันนี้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 ขึ้นมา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 วัดตัวนโมนโมครบ สี่เดือนละวันนี้เลยวันที่สิบเอ็ดนะได้ ตัวเลขมาละ นะเดี๋ยวจะมาคำนวณว่าหวยออกหรือเปล่า ตั้งแต่นโมมายังไม่ให้หวยพ่อเลยเนี่ยแต่พ่อถูกมาสามงวดแล้ว แต่ไม่มีตัวเลขนโมเลยอะ <laughs> เป็นตัวเลขไหนก็ไม่รู้ เนาะตัวเลขแม่ค้าหยิบให้ เลิกงานเอาแก้วมาด้วย แล้วก็แยก มันดูแก้วมันถ้ามันไม่ได้อยู่กับน้องมันถอยหลังแล้วเหยียบพ่อป่ะลูก เข้าใจป่ะมันมันอันนั้นป่ะ ไอ้จืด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 มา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 เอามุดท้องพ่อมาได้โอ้โหท้องพ่อโล่งเลย แล้วพ่อมันสูงมาก ไม่ไม่คาบเล่นได้ห้ามคาบ เนี่ยเห็นไหม เล่นได้แต่ไม่คาบลูกเออ ไม่อยากให้คาบอะไรใส่ปากไม่เอาไม่ใส่หัวดิ๊ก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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าวครบ สี่เดือนแล้ว ไม่มีอะไรให้ด้วยอยากกินอะไรเนี่ย จะพุ่งชน สี่เดือนแล้วอยากกินอะไรเนี่ย โอเคตามนี้ก่อนนะ